ลองไปสังเกตดูอันนี้อย่าเพิ่งให้หุ้นส่วนเขาได้ยินแต่ลองไปดูว่าตั้งแต่เขาใช้เลขนี้เริ่มเกิดแบบนั้นหรือเปล่าแปลกไหมไม่ต้องรู้จักเลยนะหุ้นส่วน
อืม อ่าถูกถูกเพราะพี่ไม่เคยเจออ่า
ไม่เคยเจอ
อืม
เลขเราไม่ใช่ไม่ดีนะแต่เราสู้อำนาจเมียไม่ได้เมียอำนาจเยอะกว่าไหม
เรียบร้อย ช็อกเลย
<laughs> ช็อกเลย
โอ้ขนลุกทันไหมไม่ทันละ
อันไหนที่เรารู้สึกว่าตรงของแฟนเราบ้าง
เมียเป็นใหญ่เนี่ยครับเรื่องใหญ่มาก ค่อนข้างกลัว
<laughs> น่ากลัวที่ผมพูดมาประมาณนี้พอจริงไหม
จริงค่ะตรงเลย
ตรงเลยจนเมื่อกี้บอกฉันจะเปลี่ยนเบอร์แล้ว
ใช่
นะครับก็ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้นานแค่ไหนครับ
ประมาณ2 เดือนเนาะ
แล้วถามนิดนึงพี่กิฟต์เขาเรียกอะไรก่อนหน้านี้พี่กิฟต์ทำอาชีพอะไรครับ
บัญชีค่ะบัญชีการเงิน
เขาเป็นบัญชีมาตลอดเลย
ใช่ค่ะ
เป็นมาตลอดเลย
15 ปี
15 ปีแล้วเบอร์ปัจจุบันที่ใช้อยู่เบอร์เดียวเนี่ยใช้มานานแค่ไหนครับ
เกิน10 ปีแล้วค่ะ
เกิน10 ปีแล้วโอเคต้องบอกพี่กิฟต์อย่างนี้ก่อนว่าเบอร์ที่ได้มาพี่กิฟต์ต้องลองสังเกตตัวเองว่าเห็นเขาเป็นผู้หญิงแบบนี้ดูนิ่งๆดูไม่ค่อยคุยด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราได้สนิทกับพี่กิฟต์จะรู้ว่าพี่กิฟต์เป็นคนที่มีความเป็นพี่ใหญ่ในครอบครัวคือเลขแบบนี้มันเห็นแล้วว่าพี่อะดูอ่อนนอกแต่แข็งใน เป็นคนที่ต้องรับภาระเยอะก็ได้หรือแม้แต่เพื่อนฝูงที่ทำงานมักจะเอาภาระเอางานมาให้พี่แล้วพี่เองก็เสือกเป็นคนเก่งต้องใช้คำนี้เสือกเป็นคนเก่งครับนั่นหมายความว่าทำงานได้เยอะและใหญ่กว่าที่ตำแหน่งเรามี แล้วเลขแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องมักจะมายืมตังค์เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเลขมีความใจอ่อน บวกกับมีความเป็นพี่ใหญ่มันก็จะช่วยเหลือเขาแล้วก็ช่วยได้ด้วยแต่ประเด็นคือความสงสารของเราอ่ะ จะถูกเขาเอาเปรียบคนยืมเงินแล้วไม่ได้คืนจะเป็นบ่อยด้วยซ้ำแม้ว่าเราจะดูเป็นคนดุดูจะเป็นคนกล้าทวงนะแต่เราก็จะไม่ได้ นะครับและข้อดีข้อหนึ่งที่พี่มีก็คือว่าพี่เป็นคนที่ดวงมีโชค มีโชคมันแบบตีได้สองความหมายนะครับหนึ่งพี่มักจะเจอผู้ใหญ่ที่มี connection ใหญ่ๆไปเลย สองคือ เล่นหวยอะไรพวกนี้ขอให้พี่ไปอธิษฐาน พี่จะได้มากกว่าคนอื่น ที่ผมพูดมาประมาณนี้พอจริงไหม
จริงค่ะ
ข้อไหนบ้างอ่ะ
ใจอ่อน ช่วยเหลือ ยืมเงินแล้วไม่ได้คืน
เรียบร้อยการเป็นนักบัญชีมีเลขแบบนี้ครับมันบ่งบอกว่าพี่ก็เป็นคนละเอียดแล้วก็ย้ำคิดย้ำทำด้วยแต่มันจะส่งผลกระทบต่อความเครียดเพราะฉะนั้นลองระวังและลองเปลี่ยนดู นะครับเป็นไงครับเจ้านายฟังแล้ว
ตอนแรกนึกว่าตรงถ้าเล่นหวยแล้วถูกนี่จะขอเลขแล้ว <laughs> อ๋อตรงยังตรงหมดเลยยกเว้นเล่นหวย
<laughs> ทำถูกต้องทำถูกต้อง
แต่ก็ถูกนะ
<laughs> ถูกใช่ไหม
ก่อนเมษาค่ะ
ครับ
ถูกลอตเตอรี่2 ใบ เลขท้าย2 ตัว2 ใบแล้วก็เลขท้าย3 ตัว1 ใบ
เฮ้ยเราต้องยืมตังค์เขาแล้วล่ะมีเยอะใช่ไหมครับ
อ๋อต้องแล้วล่ะ
<laughs> ทริคนะให้เทคนิค
<laughs> วันที่15กับ1
คนที่มีเลขแบบนี้มีเทคนิคหนึ่งก็คือว่ามีเงินแล้วอย่าบอกใคร เพราะไม่งั้นจะถูกเอาเปรียบเนาะอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำคือรู้แล้วระวังกับลองเปลี่ยนดูถ้าเปลี่ยนแล้วพยายามหาเลขที่มีเลขสติปนด้วยเพราะด้วยอาชีพของพี่แล้วมันจะทำให้ในเรื่องของหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดีขึ้นมั่นคงขึ้นบวกกับ เก็บเงินดีกว่าเดิมเอาไหมพี่
เอา
เอามาไปที่เว็บไซต์ decoder159 ครับ <laughs> ขายของเลยอ่ะก็คือจริงๆคือปกติไม่ได้เชื่อเรื่องเบอร์ถูกป่ะครับ
เชื่อนะคะแต่ว่าไม่
ไม่เคยเปลี่ยน
เคยเปลี่ยน
เชื่อแต่ไม่เคยเปลี่ยนหมายความว่าไงอ่ะ <laughs> ไม่เคยลองทาย
คือ ที่ทำงานเขาเลือกให้เขาบอกเบอร์เนี้ยดี
ไอ้ยาศาสตร์อะไรเนี่ยจำไว้นะครับ หลักง่ายๆเบอร์มงคลกำเนิดจากศาสตร์ไทยและไม่มีศาสตร์ไหนที่ใช้ศูนย์ได้แม้แต่ศาสตร์เดียวถ้าเกิดใช้ศูนย์ได้จะเป็นพวกศาสตร์ผลรวมอะไรพวกนี้ที่ค่อนข้างมั่วมากจนเขาไม่รองรับอะไรทั้งสิ้นแล้วเมื่อกี้จากที่ทายไปรู้สึกไงพี่
ตรงเลย
ตรงเลยจนเมื่อกี้บอกฉันจะเปลี่ยนเบอร์แล้ว
ใช่
นะครับก็ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับอยากฟังเจ้านายเราป่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เอ้ย
เบอร์ผมใช่ไหม
<laughs> นี่จะให้ดูก่อนว่าในกรณีของคนที่ทำ เขาเรียกอะไรครับทำธุรกิจเนาะแล้วเรามีหุ้นส่วนด้วย ต้องบอกก่อนว่าเจมใช้เบอร์บนมาเสร็จแล้วเจมไม่เคยเปลี่ยนเลย
โอเค ใช่อันนี้ใช้ตั้งแต่ปีหนึ่งแต่ว่าถ้าตอนเด็กๆตอนเด็กๆผมก็จะมีเบอร์ตอนเด็กด้วย
ถือเองถือเอง เฮ้ยเบอร์ตอนเด็กมีป่ะ
สองเบอร์ มี
เขียนหน่อยถ้าจำได้เขียนเลยเขียนเลย
เดี๋ยวผมเขียนให้เดี๋ยวผมเขียนให้
จะช่วยให้แม่นขึ้นอีกมา
เอาทุกเบอร์เลยไหม
ได้ คืออย่างนี้ก่อนเมื่อเราเห็นเราได้ material เก่ามาแล้วเด็กๆมึง introvert เหรอ หรือแบบพูดน้อยหรือไม่ค่อยกล้าเข้าสังคมอ่ะคือถ้าเกิดเด็กใช้แบบเนี้ยมันจะกลายเป็นเครียด
ผมนะประถม มต้นอะไรเงี้ย
มันรับแรงกดดันเยอะไม่รู้ว่ากดดันอะไรแล้วพอมาเปลี่ยนเบอร์นี้ปุ๊บอ่ะแม่งเปลี่ยนไปเลย คือเป็นเลขเน้นสนุกเริ่มแบบเริ่มแสดงตัวตนเริ่มแบบ
อืม
เริ่มแข่งขันเริ่มกล้าแสดงออกแบบชัดเจนรู้สึกไหมว่าตอนที่แบบมันเริ่มขึ้นเป็นเลขนี้แล้วเราไม่เหมือนเดิมแล้วเอาใจใส่คนเก่งด้วยจีบสาวเก่งขึ้นด้วย
<laughs>
มีแบบนี้ระวังปัญหาความรักแสดงว่าดวงเดิมโดยแท้
อ่า
ระวังปัญหาความรักคู่รักเข้าหาเรายากเข้าใจกันยากนิดนึงแต่พอมาดูเบอร์ปัจจุบันที่เปลี่ยนตั้งแต่ปีหนึ่งอันนี้ส่งผลมากสุดแล้วมันจะทำให้มึงเก็บเงินยาก
อืม อืม
ใช้เงินเก่งหรือว่าใช้เงินกับการเสพสุขแล้วข้อดีหนึ่งคือเวลาเราเจอลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่เจองานราชการงานดีลใหญ่ๆงานเกี่ยวกับทหารน่ะจะปิดดี
อืม อืม อืม
เลขแบบนี้ส่งผลอิทธิพลแบบนั้นเจมเนี่ยเป็นคนโชคดีเพราะว่าเปลี่ยนโดยที่ไม่รู้ศาสตร์เบอร์มงคลแต่ได้เลขมงคลมาเลย
อืม อืม
เพียงแต่การเรียงตำแหน่งยังเรียงเละหนุ่งถึงได้ทายได้ว่าแบบอาจจะใช้เงินได้เก่งหรือว่าเก็บเงินได้ยากนั่นเองด้วยอาชีพตอนนี้ทำอะไรนะ
อืม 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 ก็เป็นนักธุรกิจแล้วกันนะครับก็มีธุรกิจหลายอย่าง
หลายอย่างถ้าจะใช้แบบนี้ลองเลือกงานดูที่เป็นแบบดิวข้าราชการจะ work อ่ะดูหุ้นส่วนอันนี้สำคัญแล้ว
อืมอืม
ถ้าดูจากหุ้นส่วนคือตอนนี้เห็นมามี2คนทั้งหมด3เบอร์รหัสหนึ่งที่ตอนนี้หุ้นส่วนเรามีกันนะคืออะไรรู้ว่าเลขหนี้สิน
อืม อืม
ลองดูนะหุ้นส่วนเราเก็บเงินยากกว่าเราอีก
อืม
แล้วแต่เป็นคนใจใหญ่ทั้งหมดเห็นในเนี้ยไอเนี้ยใจใหญ่ไอเนี้ยกล้าเสี่ยงกล้าทุ่ม
อืม
กล้าวัด และเจ้าชู้ด้วย
อืม อืม
เพราะว่ามันใช้เลขพวกนี้ตำแหน่งจิตใจ
<laughs> อ่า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 
แล้วเป็นคนที่เอาจริงๆนะมันก็แก้ไขปัญหาให้บริษัทเยอะแต่มันก็จะเป็นตัวสร้างปัญหาเหมือนกัน
อืมอืมอืม
เพราะว่าเลขมันไปลงอยู่ที่เขา
อืม
เลขงานหนักก็ไปลงที่นี่แสดงว่าไอเนี้ยเป็นตัวเดอะแบกของที่นี่ไอเนี้ยดูนิ่งๆดูมีความเป็นผู้ใหญ่ดูเป็นคนรอบคอบดูเป็นคนเก็บเงินแทนเรา
อืม อืม อืมอืมอืม
แต่มันจะชิบหายเพราะว่า เราไปเลือกเบอร์ใหม่โดยที่ไม่ได้ตั้งใจการเลือกเบอร์โดยไม่ตั้งใจผมชอบนะมันทายได้ดีแสดงว่าปัญหาการเงินจะเข้านะ
อืม อืม
เพราะว่าถ้าใช้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะเริ่มใจอ่อนเขาจะเริ่มขี้หงุดหงิดเขาจะเริ่มพูดมาก ลองไปสังเกตดูอันนี้อย่าเพิ่งให้หุ้นส่วนเขาได้ยินแต่ลองไปดูว่าตั้งแต่เขาใช้เลขนี้เริ่มเกิดแบบนั้นหรือเปล่าได้เงินน้อยกว่าที่ควรด้วย
อืม อืม
แต่แน่นอนมันดีกว่าเบอร์ใหม่แน่ๆแม่นไหมแปลกไหมไม่ต้องรู้จักเลยนะหุ้นส่วน
อ่าอ่าถูกถูกเพราะพี่ไม่เคยเจออ่า
ไม่เคยเจอโอเคเนาะ
โอเคโอ้ได้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเข้าเว็บ decoder กันนะครับ
อ้าวแล้วอะไรอย่างทายพนักงานรู้สึกไงอ่ะ
อ่า ก็ เพิ่งรู้จักเขาได้ไม่นานนะแต่ก็
ผมจะให้ทริคถ้าผมเห็นเบอร์แบบเนี้ย
อืม
อย่างนี้คือเขาชอบทำงานอิสระอย่าไปบังคับเขาอย่ามีหลายนายการให้งานแบบเนี้ยเขาเรียกว่าให้เป็นโปรเจกต์โยนลงไปว่าพี่ทำ
อืม
scope แบบนี้ผมต้องการแบบนี้เดี๋ยวเขาไปทำเองเอาจริงๆพี่กิฟต์ตั้งแต่ทำงานมา
อืม
เราเป็นคนที่แบบว่างานแบบโยนให้เราเลยแล้วเดี๋ยวเราไปทำจบเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือเราสามารถดูลักษณะงานของ
อืม
คนของเราได้ด้วยก็ขอบคุณนะครับ
โอเคได้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับโอเคเขียนเบอร์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับว่าตอนนี้ใช้เบอร์อะไรอยู่ ว้า เจ้าชู้ปะเนี่ยเอาไม่ใช่
อดีตเคย
<laughs> อันนี้ใช้มากี่ปีแล้วครับ
ประมาณเกือบ20 ปีแล้วครับ
เกือบ20 ปีแล้วมีแฟนป่ะ
ใช่ มี
ขอดูเบอร์แฟนด้วยดิเดี๋ยวจะทายให้
ใช่เหรอ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาประมาณสอง ประมาณ5 ปีที่แล้วมั้ง
แต่เขาไม่ได้เปลี่ยนเป็นเบอร์มงคลคือไม่มีความรู้เปลี่ยนเฉยๆเขาทำอาชีพอะไรครับ
ไม่มีเลย อ่าขายกาแฟตอนนี้
ต้องบอกงี้ก่อนว่าถ้าใช้มานานนะครับมันจะเห็นว่าเราเป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรนะจะกินเหล้าเก่งก็ได้เที่ยวเล่นเก่งก็ได้นะมันจะมี skill แบบนั้นที่มันจะบ่งบอกคนอื่นต่อหน้าให้เราเห็นแบบนั้นแต่พอมาดูตำแหน่งจิตใจนิสัยครับมีความคิดเป็นหัวโบราณหน่อยก็ได้หรือเป็นคนที่ถ้าเกิดเก่งเทคโนโลยีก็เก่งเทคโนโลยีแบบชอบล้ำหน้าก็ได้แล้วเป็นคนที่กล้าลงทุนกล้าทุ่มถ้าลงทุนอะไรอะครับให้ค่อยๆลงทุนเพราะว่ามันมีข้อดีนะคือเลขมันเป็นนักลงทุนแต่ว่าถ้าเกิดผีผามไประวังเสียหายใช้เลขแบบนี้คือบ่งบอกว่าเป็นคนที่ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆเอาจริงๆไม่เคยเชื่อเรื่องเบอร์มงคลถูกปะ
เชื่อ
เพราะว่าเลขพวกนี้คือเป็นคนที่ต้องพิสูจน์ก่อนได้ความรู้ก่อนและมีข้อดีหนึ่งครับถ้าเป็นผู้หญิงจะเมตตาเราดี แต่ถ้าเป็นผู้ชาย กลับจะมีปัญหาอาจจะมีปัญหากับพ่อกับลุงกับอาก็ได้
อ่า
และอีกเลขนี้มันจะบ่งบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าคนนี้ต้องสู้และฝ่าฟันชีวิตด้วยตนเองเป็นเลขของคนที่ต้องอึดถึกทนเป็นเลขของคนเก่งแล้วกันนะครับแล้วจริงๆอ่ะการเอา82ขึ้นถ้าอยู่ในเซลล์อ่ะข้อดีหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่าแสดงว่าเหมาะจะขายของใหญ่ส่วนถ้าเกิดดูของแฟนอ่ะเห็นเขาเป็นผู้หญิงแบบนี้จริงเขาดุ
อ่า
<laughs> แต่พอไปคุยลึกๆเขาจะเป็นแบบเหมือนแข็งนอกอ่อนในแล้วก็บ่งบอกว่ามีอำนาจพิเศษเลยในการตัดสินใจใช้เงินก้อนใหญ่อ่ะจะไปอยู่ที่เขา
อืม
เพราะว่าเลขอำนาจเราไปถ่ายให้เขาครับเลขเราไม่ใช่ไม่ดีนะแต่เราสู้อำนาจเมียไม่ได้
อืม
หือกับเมียไม่ได้เมียอำนาจเยอะกว่าไหม
เรียบร้อย ช็อกเลย
<laughs> ช็อกเลย
สู้ขนลุกทันไหมไม่ทันละ
นะครับทายแล้วรู้สึกไงบ้างอ่ะ
ครับผม อ่าให้70%ที่จะตรงแต่ก็อีก30%ก็คือ
บางอย่างยังไม่รู้ยังไม่รู้ใช่ไหม
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่รู้อะไรใช่ครับ
แล้วอันไหนที่เรารู้สึกว่าตรงของแฟนเราบ้าง
อ่าเมียเป็นใหญ่เนี่ยครับเรื่องใหญ่มาก ค่อนข้างกลัว
ก็น่ากลัวก็ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับ
ก็เมื่อกี้ เพื่อนนะครับเขาบอกว่าทายแม่นจัดขอดูเบอร์แฟนเขาด้วย
เออ
นะครับเอาจริงสังเกตไหมว่า
ไปเลยครับ
แฟนเป็นคนเขาเรียกขี้กังวลเว้ย
อืมอืม
จะเครียดจะคิดมากแล้วเลขแบบนี้จะทำให้เขาอ่ะเขาดูข้างนอกเหมือนเขาเป็นคนไม่เอาเรื่องนะแต่จริงๆนิสัยแม่งเอาเรื่อง
อืม อืม
ดุกว่าบุคลิกมากด้วยแล้วก็เป็นคนที่กล้าพูดบางทีทำร้ายความรู้สึกคนจากคำพูดเพราะเป็นคนพูดตรงไงเขาจะคิดว่าฉันตรงฉันจริงใจแต่จริงๆแล้วมันกลายเป็นทำร้ายคนความรู้สึกได้นะแต่ว่ามันมีอีกข้อหนึ่งที่มันจะดีก็คือว่าเขาจะเป็นคนอึดถึกทนเว้ยเห็นเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักน่ารักหน้าขาวๆเนี่ยคือกลายเป็นว่าให้ทำงานสากกะเบือยันเรือรบอะทำได้หมด
อืม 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 อ่า
นะครับแล้วก็มีความเป็นครูชอบบอกชอบสอน
อืม
แล้วเลขแบบนี้จะทำให้เขาเนี่ยอย่างนี้คือมันเป็นเลขเสียก็จริงนะแต่จะบอกว่าเขาจะเก็บเงินได้เพราะอะไรว่าเขาขี้กังวลเว้ยเขาจะเป็นคนเก็บเงินได้ดีในมุมนี้แล้วก็บ่งบอกว่า
อืมอืม อืม
เขามีความเครียดเยอะเนี่ยเพราะฉะนั้นระวังปัญหาที่เกิดจากแค่ความเครียดของตัวเขาเองเว้ยจริงๆชีวิตเขาไม่มีอะไรเลย
อืม
เพราะเลขพวกนี้ไม่ได้เสี่ยงอะไรแต่ถามว่าหาเงินเก่งไหมยังไงก็หาสู้เราไม่ได้
อืม
เราหาเงินดีกว่าเขา
ครับ
ถ้าเขาจะหาเงินเหมาะกับอาชีพที่เป็นครูหรือไม่ก็เป็น HR เป็นแบบ
เกี่ยวกับ
รายละเอียดความเครียดหรือว่าแบบเป็นคนที่ต้องไปไล่บี้คนอะ
บุคลากร อ่าอ่า อืม
จริงไหมเขาไล่บี้มึงปะเนี่ย
ไม่ <laughs> แต่เพื่อนแต่ถ้าเพื่อนเขาอ่ะใช่
<laughs> โดนเลยใช่ไหม
โดนเลยใช่
มันก็คือเราเป็นข้อยกเว้นของเขาเนาะก็ดีไปเพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนเลขดูครับ
อ่าโหแม่นแม่นเลยอันนี้แม่นเลยครับ
แม่นป่ะ แล้วแฟนแต่แฟนน่าจะยอมเรามั้งเพราะเลขเรามีอำนาจเลขเรามีอำนาจกับเขา
<laughs> อ่าน่าจะใช่ใช่ แต่ก็ถือว่าแม่นครับเพราะว่าเขาก็กำลังจะเปลี่ยนเหมือนกัน
เขาจะเปลี่ยนใช่ไหมแนะนำครับ
ใช่กำลังดู
decoder159 ครับ
ครับผม <laughs> ขอบคุณครับ